สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเนี่ยนะครับ วันนี้ผม wine1133เหมือนเดิมนะครับนะ คุณผู้ชมครับจากคลิปนี้ที่ผมโทรหา GM ใช่ไหมคุณผู้ชม ก็มีน้องๆหลายๆคนเลยนะที่คอมเมนต์แบบสู้ๆเป็นกำลังใจผมก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็มีคนถามมาว่าพี่ทำไมถึงโดนแบนโดนแบนเพราะอะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็อาจจะรู้แล้วแต่มีหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมโดนแบนเพราะอะไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ เหตุผลที่ผมโดนแบนวันนั้นนะคลิปนี้เลยคลิปนี้เลยไหนละ อยู่ไหนอ๋อนี่ครับนี่ครับ นี่เป็นคลิปตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมนะ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นบั๊กใหม่นะ เกิดจากคลิปนี้เลยครับคุณผู้ชมนะ ตอนนั้นผมเขียนชื่อคลิปไว้ว่า โดนบั๊กตัวใหม่เสียชีวิตแบบงงๆ บั๊กหรือโปรนี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ เกิดจากคลิปนี้เลยนะครับ คนจังไร
นครราชสีมา
เป็นคนจังไร
โอ้ยไม่ได้เป็นคนจังไร
นี่ครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยนะ คาตูวะละวะ เฮ้ย นั่นตายอีกแล้ว เนี่ย5 รอบแล้วเนี่ย นี่แหละครับคุณผู้ชมคือผมเสียชีวิตครั้งนี้เป็นรอบที่5นะ เดี๋ยวไปดูรอบแรกกันเลย นี่ก็เป็นผมอธิบายนะ นี่ครับนี่ครับ ตอนนั้นอยู่ที่บีมาสกินะครับ ผมก็เล่นของผมปกติเนี่ย ตอนนี้ก็ stream อยู่นะ เป็นคลิปที่ผมแบบ เสียชีวิตกลาง stream เลย ก็นั่งเก็บของครับ นี่ครับ นี่คือ รอบแรกเลยนะ เนี่ย รู้ไหม นี่ครับ คือครั้งแรกเลย ผมเล่นอยู่ วิ่งไปวิ่งไปก็เสียชีวิต เดี๋ยวไปดูรอบที่2กัน แถวๆนี้เราผมก็จำไม่ได้มันนานแล้วนะ ตั้งแต่เดือนมกรานะ
ที่ test มาก็มีไม่กี่คนนะที่เหลือก็ไม่ได้ test ประมาณ 3-4 คน
น่าจะแถวๆนี้แหละครับ ครั้งที่2นะที่ผมเสียชีวิต
เพื่อนโดนอะไรอ่ะ ไหนมาช่วยแล้ว
ก็วิ่งมาเรื่อยนี่แหละ นี่ครับ รอบที่2เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่ารถระเบิดใส่ผมตาย แต่ มันใช่เหรอ ก็เลยลงเล่นเกมใหม่ เป็นเกมที่3นะ น่าจะ แถวไหนว่า เดี๋ยวผมดูก่อนนะทุกคน รอบที่3น่าจะแถวๆนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ
มีเสียงเท้าข้างบนบ้าน เสียงเท้าบนบ้าน
นี่ครับ
เอ้าเสียชีวิตอีกแล้ว
นี่คือรอบที่3ที่ผมก็เริ่มสงสัยแล้วมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วนะคือแบบ3รอบติดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูรอบที่4กัน ผมก็สงสัยอยู่ก็คุยกับลูกแคนน่ะว่าทำไมมันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นนะ รอบที่4อ๋อนี่ เฮ้ยเดี๋ยว หรือว่าผมไล่ผิดวะ น่าจะประมาณนั้น ตอนนี้ก็มาเสียชีวิตตรงตอนต้นคลิปครับ
คนจังไร
รอบที่4รอบที่5ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
โดนแล้ววะ เฮ้ยนั่นตายอีกแล้ว
<laughs> นี่ก็เสียชีวิตอีกครับ กลาง stream เลยนะวันนั้นน่ะทั้งวันเลย แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็ แถวไหนวะ อ๋อน่าจะแถวๆนี้ครับ ผมได้เลิกเล่นไปเลยอ่ะผมเลยปิด stream ไม่เล่นเลย
ถ้ากูตายรอบนี้กูออกเลยนะกูเสียชีวิตมา5 รอบแล้ว
<laughs>
เฮ้ยเครื่องนี้มันทิ้งไว้ทิ้งมันทิ้งของมันทิ้งของ
พี่บอยครับมี M9 ไหม
เนี่ยนั่งเก็บของอยู่นะ
ไอวอ
นี่
เฮ้ยน่า
นี่ครับเสียชีวิตอีกแล้ว นี่คือกลาง stream เลยนะวันนั้นใครดู stream บ้างก็น่าจะรู้ว่าเพราะว่าผม stream อยู่ที่เพจนะครับ แล้วพอวันต่อมานะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกคลิป แล้วพอวันต่อมาก็ไหนล่ะคลิปที่ผมโดนแบน วันต่อมาผมก็โดนแบนเลยนะครับแถวๆนี้แหละนี่ไงครับ นี่ครับ ผมโดนแบนนะ
คุณผู้ชมครับผมจะให้คุณผู้ชมดูไอ้นี่นะครับคุณผู้ชมดูนะครับ ID ผมนะ
นี่ครับ วันต่อมาหลังจากที่ผมเสียชีวิต6ตาติด ก็นี่เลยครับตรวจพบสิ่งผิดปกติบัญชีของคุณถูกระงับ จนถึงทุกวันเนี้ยผมยังเข้า ID ผมไม่ได้เลยจนถึงตอนเนี้ย คือผมก็งงนะ มันว่าบัญชีผมผิดปกติอ่ะผิดปกติยังไงมันเสียชีวิตเองอ่ะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนะระบบมันคือยังไงอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ตรวจพบสิ่งผิดปกติบัญ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ผมก็มาอธิบายให้ฟังนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุผลที่โดนแบนนะ <laughs> ก็เกิดจากนี้แหละผมก็ทำคลิปบอกว่ามันประมาณนี้ประมาณนี้นะเสียชีวิตจากตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ผมก็ทำคลิปบอกอยู่ มีคนรู้แล้วคนยังไม่รู้นะครับคุณผู้ชมผมก็ลงคลิปบอกนะผมก็โพสต์บอกใน YouTube Facebook นะ จนทุกวันนี้ยังไม่ได้รหัสคืนเลยครับก็โทรหา GM รอบนั้นก็เป็นรอบที่2นะครับที่ผมลงเมื่อวานเนี่ยนะโทรหาเป็นรอบที่2 ผมไม่รู้ว่าจะได้ไอดีคืนหรือเปล่านะ ก็มีน้องคนหนึ่งมาเม้นเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยครับ ผมตายไม่ทราบสาเหตุ 15 เกมรวด ขณะที่หาไฮไลท์แล้วไปเล่นมาก็โดนเหมือนกันครับ ท้อไม่อยากทำไฮไลท์แล้วไม่มี ID จะเล่นต้องไปยืมเขามา มันตายเองไม่ได้ไปทำบั๊กอะไรเลย ก็ประมาณนี้นะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็เหลือที่ที่เดียวนะคุณผู้ชมนะ ที่จะได้รหัสคืนก็คือต้อง ไปถามเจมาโตะโดยตรง <laughs> ไม่งั้นก็คงไม่ได้คืนหรอก เพราะว่าผมก็มีหลักฐานนะว่าผมเสียชีวิตอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรยังไงไม่เข้าใจนะโปรผมก็ไม่เล่นอะไรผมไม่ได้ทำนะ <laughs> ถ้าผมเล่นโปรนะผมไม่กากขนาดนี้หรอกจริงๆ <laughs> ถ้าผมเล่นโปรนะ <laughs> ผมคงยิงแต่หัวแหละ โอ้โห ทั้งที่แบบช่องผมนี่เจอแต่โปรล้วนๆเลย แม่ง ผมก็ไม่เข้าใจนะ <sighs> เหนื่อยครับทุกคนบางทีก็ท้อนะครับ ท้อเกินเรามาเจออะไรอย่างเงี้ย และที่สำคัญผมก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้ผมนะ นี่ครับผมก็แจ้งเรื่องไปนะครับ นี่เป็นตอนผมแจ้งเรื่องคุณผู้ชมเขาบอกให้แจ้งเรื่องอย่างนี้นะครับ แจ้งเรื่องตอนโดนแบนเนี่ย แจ้งปัญหาการถูกระงับ หรือการโดนแบนผมก็เข้าไป ก็ล็อกอิน Facebook ก็กรอกข้อมูลอะไรต่างๆอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ใส่ข้อมูลอะไรไปเรื่อยนะ ผมก็ทำหมดก็ใส่ไฟล์ใส่อะไรไปให้เขานะครับคุณผู้ชมนะเนี่ย ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาผมก็เลือกไฟล์เลือกรูปภาพเลือกอะไรใส่ไปให้เขานะ <sighs> ก็ <laughs> ต้องรอถามกับจีมาตั๋วแล้วคุณผู้ชม ถ้าทักเพจไปเขาไม่ตอบก็น่าจะ ได้ไปกลาง stream แล้วครับ เดี๋ยววันไหนผม stream เดี๋ยวผมจะมาเรียกทุกคนนะ เดี๋ยวไว้ไปดูด้วยกันว่าเขาจะให้คำตอบยังไงนะครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ไปเลยเด้อ ท้อท้อท้อ ท้อเกิน
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.